สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ ลัคนาพฤษภ คลิปนี้เป็นคลิปความรักบวกด้วยเลขมงคลของคุณในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน หมอมิณอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเราก็คือทางไทยนะคะ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนะคะ อธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลย แต่ไม่ว่าจะดูแบบใดนะคะ การดูดวงนี้ก็คือการดูดวงแบบทั่วไปนะคะ อย่าเอาการดูดวงทั่วไปไปตัดสินใจว่าเป็นเรื่องของเรานะคะ ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุดไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ มันฟังกันเนาะ ชาวราศีพฤษภ ช่วงช่วงที่ผ่านมาไม่รู้เป็นยังไงนะนะชาวพฤษภเนาะ แต่ช่วงเนี้ยนะคะ นะคะ เก้าเหรียญเพื่อนๆนะคะ ใบแรกของคุณออกมาเป็นพลังงานเมนจีหน้าหลักของคุณ เก้าเหรียญนะคะ ในตามตำราตามตำนานบอกสดสวยและรวยมาก ถ้าเป็นเรื่องเงินทองคุณมีโอกาสนะคะ ได้เงินก้อนใหญ่ หรือทำธุรกิจช่วงนี้รู้สึกว่าจะบูมนะเพื่อนๆนะคะ การเงินการทองหลั่งไหลเข้ามามีลูกค้า นะคะ ถ้าเป็นการค้าการขาย นะคะเนาะมีลูกค้าเยอะช่วงนี้นะชาวพฤษภ นะคะหรืองานโดดเด่นนะคะงานที่คุณทำเกี่ยวกับนะคะออนไลน์นะคะหรือยูทูบเบอร์หรืออะไรก็ตามที่คุณสร้างแบรนด์นะคะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จนะคะ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ไม่ว่าคุณจะทุกข์เศร้ายังไงนะคะเพื่อนๆตอนนี้อะไรต่างๆที่ผ่านมามันจะเริ่มดีมันจะเริ่มปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีมันจะเหมือนได้ฟื้นนะเพื่อนๆนะคะตื่นจากสิ่งที่ไม่ดีสิ่งใดก็ตามให้มันหลุดพ้นนะคะตรงนี้ขึ้นมา ห้าไม้เท้าที่ผ่านมาอะไรที่มันเป็นปัญหาวุ่นวายจุกจิกกวนใจ ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ก็มีหลากฝักหลายฝักหลายฝ่ายนะคะทำให้พวกคุณมีปัญหาหรือพวกคุณนี่แหละ นะคะมีปัญหาเรื่องทัศนคติไม่ตรงกันถ้าเป็นปัญหาบางคนอาจจะเป็นปัญหาซ้ำๆเดิมๆเรื่องเก่าๆของพวกคุณวนเวียนนะคะแต่ณตรงนี้จุด นะตกตำแหน่งของตัวนี้แปลว่าปัญหาคุณอาจจะผ่านพ้นเพื่อนๆ The Fool นั้นหลุดจากปัญหาตรงนี้ตัดสินใจผ่านตรงนี้ออกมาไม่เอาแล้วกับคนที่เขาเรียกว่าเจ้าชู้ไม่เอาแล้วคนที่ไม่มีสถานะให้เราปล่อยผ่านไปปัญหาวุ่นวายให้มันลอยตัวณตอนนี้เราเหนืออยู่ปัญหาแล้วเพื่อนๆสิ่งต่างๆคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ อาจจะมีคนเข้ามาใหม่อาจจะเป็น New Love ของคุณก็ได้นะคะที่จะทำให้คุณประสบความสุข ถ้วยที่ล้นออกมามันบ่งบอกสถานการณ์คนนี้มีความรักความเมตตาให้กับคุณ ถ้าท่านชายคุณจะได้เจอเพศหญิงที่อายุเยอะอาจจะอายุเยอะกว่าเราหรือเพื่อนๆนะคะ เขามีพร้อมทุกอย่างแต่ถ้าเขาอายุเท่าเราแปลว่าเขาโตนะคะหน้าที่การงานโตความคิดความอ่านโตกว่าเราแต่ถ้าไพ่ตรงนี้ขึ้นมาแปลว่าอายุที่แตกต่างกันนะคะเนาะนะคะท่านชายอาจจะเจอคนอายุเยอะกว่า นะคะแต่ว่าเขาให้ความรักความเมตตาเอาใจใส่ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะก้าวไปสู่ความมั่นคงเดอะซัน สำเร็จบางคนอาจจะได้เป็น นะคะ engagement เนาะมันถึงเวลาที่อาจจะได้มั่นหมายการแต่งงาน การรวมตัวกันหรือในอนาคตนะถ้าคุณโสดคุณอาจจะได้เป็นแบบนี้ก็ได้นะเพื่อนๆอาจจะเจอความรักที่ มีโอกาสได้มั่นหมายมีโอกาสได้ก้าวถึงระดับหนึ่งที่มั่นคงในความรัก นะคะไพ่ตัวนี้ก็ยังบอกว่า give นะคะ give your relation นะคะ ship เนาะ คือมีโอกาสเปิดหัวใจมีคนจะเข้ามาผูกพันในความสัมพันธ์ของคุณนะคะในอนาคต อาจจะเป็น new love ที่อาจบางท่านอาจจะเป็นคนเก่าๆ กลับมาในรูปแบบใหม่ที่มั่นคงขึ้นเห็นไหมคะ หกถ้วยอาจจะเป็นคนเดิม นะคะคนใหม่แต่เป็นคนคนเก่าที่วนกลับมาแล้วมันมีอะไรนะคะที่ใหม่ๆมีอะไรที่เริ่มต้นใหม่แล้วมันมั่นคงขึ้น แต่ณตอนนี้ ตัวเรานะเพื่อนๆเป็นเก้าเหรียญแล้วเก้าเหรียญคือ เราไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ร้อนกับความรักกับอะไรหรือเราไม่ได้โหยหา มีก็ได้นะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรคุณอยู่ได้ด้วยตนเองสร้างเงินสร้างงานมีอะไรที่เป็นความสุขที่เติมเต็มให้กับตัวเองนะคะตรงนี้ขึ้นมาแถมคุณยังมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะนะเพื่อนๆอาจจะมีทางเลือกตัวเลือกเยอะบางท่านนะคะหนึ่งในตัวเลือกนั้นคุณอาจจะเลือกคบใครที่เป็นหนึ่งเดียวคุณวางเขาไม่ได้นะคะตรงนี้อาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อนนะนะคะในถือถ้วยนะเพื่อนของเพื่อนเพื่อนที่ทำงาน นะคะหรือ คนใกล้ตัวหรือคนที่แอบรักแอบชอบจะเข้ามาในลักษณะเกื้อกูลเป็นกัลยาณมิตรนะคะตรงนี้นะ นะคะคุณอาจจะคุยกับใครเยอะแยะแต่คนคนนี้ นะคะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่ของกันและกันนะคะ มีโอกาสได้หยิบยื่นถ้วยนะคะแห่งแห่งน้ำใจแห่งความรักความเมตตา ล้นออกมานะคะดอกบัวที่บริสุทธิ์ตรงนี้คือความรักความความบริสุทธิ์ใจที่คุณมีให้กันมันเป็นโอกาสนะคะเพื่อนๆตรงนี้บางกรณีคนเก่าจะวนกลับมามาง้อมาขอโอกาสแต่อยู่ในวันเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นอิสระแล้ว นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ได้ด้วยตนเองคุณเห็นคุณเห็นค่าของตัวเองและเป็น Empress นั่งอยู่บนบัลลังก์สวยๆเท่ๆงานเงินสมบูรณ์สำหรับคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะควีนถือเหรียญคุณรู้ค่าของตัวเองมากมายเผลอๆคนเก่ากลับมาคุณอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณนะคะเมื่อก่อนคุณอาจจะตกเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขาสถานะไม่ชัดเจนแต่ณตอนนี้นะคะเหมือนคุณเลือกได้สวยเลือกได้นะคะเพื่อนๆตรงนี้แต่เราจะเลือกหนึ่งเดียวเราจะเลือกความรัก ความเมตตาคนที่เข้ามาโอบอุ้มช่วยเหลือเกื้อกูลรักเราด้วยความจริงใจคนนี้จะมาเติมเต็มในหัวใจเราทำให้เรามีความสุขใจเพื่อนๆเห็นไหมความสุขความสมหวัง นะเหมือนดอกทานตะวันที่ขึ้นวันใหม่นะ ฝนตกนะเพื่อนๆเนาะฟ้ามันหมายถึงว่า เมื่อฝนซาฟ้ามันก็ใสเพื่อนๆนะคะความดีงามความสว่างมันก็เปิดขึ้นณตรงนั้นนะคะแต่มาดูอดีตที่ผ่านมานะว่าเป็นยังไงบ้างชาวพฤษภ ชาวพฤษภอาจจะคุยกับธาตุลมนะคะเพื่อนๆตุลกุมเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะตรงนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุน The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้นะคะ King ถือเหรียญ นะคะ Knight ถือดาบ สามดาบเนาะ Magician หนึ่งเหรียญแปดไม้เท้า เด็กถือดาบ เจ็ดดาบ Queen ถือไม้เท้า Queen ถือไม้เท้านี่ธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู เก้าดาบเพื่อนๆไพ่ใต้สำรับเป็น The Fool ที่ผ่านมานะคะสถานะนี้คุณอาจจะไปเจอใครสักคนที่ มันเป็นความรักที่อาจจะหนึ่งนะคะ แอบคบกันหรือเขาแอบคบกับเราหรือเปล่าสถานะก็ไม่ชัดเจนเขาไม่มีสถานะให้เราบางคนคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลบางคนคุยกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ คุณอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เขา อ่าไม่ชัดเจนเพราะเขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่มีสถานะให้ให้เราเพราะว่าเขาอาจจะมีทางเลือกตัวเลือกเยอะมีเสน่ห์มีหน้าที่การงานดีนะคะมีทิฐิมีอีโก้ไม่ได้ง้อนะถ้าคุณคุยกับเขาเขาบอกเขาก็คุยได้แต่เขาแค่ไม่ให้สถานะ แต่ถ้าบางท่านนะคะอาจจะเป็นคนที่คุณมีเจ้าของสมมติว่า คุณนี่แหละเป็นตัวจริงคุณอาจจะรู้ว่าเอ้ยทำไมความรักเขาแอบทำอะไรลับหลังเราหรือเปล่านะคะเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้เป็นคน friendly มีตัวเลือกเยอะเหมือนกัน ตอนนี้นะคุณเครียดคุณซึมเศร้า คุณกินไม่ได้นอนไม่หลับกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะเพื่อนๆนะคุณพยายามอยู่ต่อสู้ฟันฝ่า ในความรักคุณพยายามแก้ไขปัญหาอยู่ฝ่ายเดียว ไปไปกลับกลับไม่รู้กี่ครั้งแล้วเขาอาจจะมีคนใหม่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คุณอยากได้ความชัดเจนเพื่อนๆคุณปักหลักแล้วว่าพอแล้วอาจจะเหนื่อยแล้วหรือถูกบล็อกถูกปิดกั้นมีกำแพง มีทัศนคติที่ดื้อต่อกันนะคะบางกรณีนะ คุณอาจจะไปเจอใครสักคนนั่นแหละที่เขามี passion มีแรงดึงดูดมากมายแต่ความรักมันไม่เป็นอย่างที่คุณคิด เขาไม่ให้สถานะเราก็คือคบไปเรื่อยๆนะคะหรือบางคนอาจจะเจอคนที่มีเจ้าของแต่ความรักก็น่าแล้วล่ะค่ะมันเป็นรักมากกว่าสองคนขึ้นไปมันไม่สามารถไปต่อได้เพื่อนๆบางคนมีปัญหานะคะเรื้อรังเก่าๆเดิมๆซ้ำๆซากๆไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้นเราพูดยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นนะเพื่อนๆเขาไม่สามารถแก้แก้ปัญหาให้เราได้คุณพยายามแล้วคุณเหนื่อยแล้วคุณต่อสู้กับตรงนี้นะ นะคะตรงนี้ขึ้นมาเนาะมาดูฝั่งเขากันบ้างว่าเป็นยังไง ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ The Lover Justice ชาวตุลลัคนาตุล คนคนนี้เขามีอะไรที่จะต้องตัดสินใจเลือก The Death ชาวพิจิกลัคนาพิจิกมา พ่อไม้แม่ไม้ได้หมดนะคะ แปดเหรียญ Wheel of Fortune สิบเหรียญ หนึ่งเหรียญ The Tower The Judgment ห้าถ้วยเพื่อนๆ มีมินทำมานะคะ สองสามราศีเหมือน ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้เลยนะคะ ช่วงช่วงวันที่เจ็ดเนี่ยจะดาวดาวมฤตยูนะคะเพื่อนๆเนาะนะคะ โยกย้าย แล้วก็มีนะคะดาวเสาร์เนาะที่ท่านจะเดินถอยหลัง มีดาวหลายๆดวงนะคะ ที่จะปรับเปลี่ยน นะตรงนี้ขึ้นมานะคะ มันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้เนี่ยมาดูฝั่งเขาคนที่คุณมีปัญหานะคะเพื่อนๆนะนะคะอาจจะเป็นปัญหาเรื่องรักสามเศร้า เราอาจจะไปแทรกเขาหรือเขามาแทรกเรา มาดูฝั่งนะคะ คนที่มีปัญหาคุณบ้างคู่กรณีของคุณนะ ก็คือสมมติคุณ มีแฟนนะคะ แฟนคุณเนี่ยแหละแอบทำอะไรลับหลังเราก็ได้ หรือเหนื่อยหรือเขาไปมาส่องดูว่าเขาไปได้ดีมีสุขไหม <laughs> เขาอาจจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ กับคนใหม่ๆนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ แรกๆมันอาจจะดี แรกๆมันดีหมดแหละ ถ้าเรายังไม่รู้จักใครดีพอเพื่อนๆ ณตรงนี้ เขาเป็นคนมีเสน่ห์แหละนะคะ เขารู้สึกว่าเขาตัดสินใจอาจจะคิดว่าถูกต้องนะคะแล้วก็ถูกใจ เขาคิดว่าใช่ แต่แล้วมันก็ติดแงก มันมีปัญหา มันเป็นความรักที่ทุกข์ระทมขมขื่น นะคะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราที่เขาคิดหรอก นะคะ มันมันไปจับได้ มันไปโป๊แตก มันพังในความรู้สึกนะเพื่อนๆ ความรู้สึกพังในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาเลือกถูกหรือเปล่า อาจจะเกี่ยวกับคุณก็ได้ หรือเกี่ยวกับคนอื่นก็ได้นะคะ The Death มันหมายถึงมันการมันจบ มันห่างออกมา ความรักความสัมพันธ์นี้มีคนมีอีโก้ มีทิฐิไม่ชอบง้อนะเพื่อนๆ ตรงนี้ บางคนอาจจะคบกับคนไกล คนต่างชาติได้ด้วย ความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงหรือไป นั่นแหละมันพังนะคะ เพื่อนๆ มันจบกระทันหันในบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ณตอนนี้มันเหมือนว่าเขากลับมาโฟกัสเรื่องที่เขาอยากทำได้สักพักหนึ่งนะตรงนี้นะ แต่แล้วมันเหมือนเขาคิดถึงนึกถึงบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มันเหมือนว่าเห็นไหมคะ มันเป็นไพ่ของเวรกรรมอะเนาะ คิดถึงบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นคุณก็ได้ นะคะที่เขาทำให้เคยเจ็บและเสียใจและเจ็บปวด นะคะ นึกถึงตรงนี้นึกถึงสิ่งเก่าๆวันเก่าๆนะถ่านไฟเก่ายังรอคลุกนะคะ มันเหมือนนึกได้ มันเหมือนมีสติแล้วนะคะ มันเหมือนคิดได้แล้วก็ห้าถ้วยก็คือ บ่งบอกสถานการณ์ที่อาจจะลืมบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ หรือผิดในสิ่งที่ทำให้ถ้วยมันล้มมันพังเขาก็มีส่วน ณตรงนี้นะคะ มาดูกันว่าใช่คุณหรือเปล่านะคะ เขาคิดยังไงคุณคนที่มีประเด็นคนที่มีปัญหานะ เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง นะคะ ตกตำแหน่งความคิดของเขาเป็นไพ่ The Sun Strength นะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์เนาะ The Magician เขามองอย่างอย่างแรกเลยนะคะ มันไพ่ตรงกัน เขามองว่าชาวราศีพฤษภนะเขายังถือคุณไว้เพราะเขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นคน มีเสน่ห์เป็นคนเด่น เป็นคนดังหรือโปรไฟล์ดี หรือมีอะไรดีๆที่เขายังอยาก มีเราไว้เขาปลื้มเรานะคะ อันนี้ประการแรกนะคะ อ่า มันเหมือนเขารู้สึกว่าเขาอยากจะวนกลับมาหาคุณน่ะ เพราะว่าเขาคิดว่าคุณเนี่ยคือดูแลเขาดีที่สุด คือทนเขาได้มากที่สุด เอาใจใส่ดูแลเขาไม่ว่าเขาจะกลับไปกลับมาที่ผ่านมา คุณนะคะ แต่ณตอนนี้มันเหมือนคุณรักตัวเองแล้วนะ แต่เขาก็ยังคิดอยู่อย่างนี้อยู่เลย <laughs> เนาะนะคะ คิดเข้าข้าง คิดว่าคุณดูแลเขาดีที่สุด คิดว่าคุณอ่ะเป็นสิ่งที่ดูแลและอดทนเขาได้มากที่สุด เขาอาจจะนึกถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างตรงนี้แหละอ่ะขอดูอีกนิดนึงนะคะ สองถ้วยเขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ เพื่อนๆเขาอยากกลับมาแก้ไข อยากกลับมาแก้ปัญหา อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ นะคะ The World ที่ผ่านมาบางคนอยู่ไกลกันหรือ move on เป็นวงกลม หรือนะคะ มันเหมือนเขา เขาบางท่านนะคะ มินบอกนิดนึงนะไพ่นี้เป็นใบของใบสำเร็จรูป ใบของ major สุดท้ายแล้วด้วยมา complete ทุกอย่าง เหมือนคนที่เราเดินทางจนถึงสุดจุดสุดหนึ่งนะคะ จุดมุ่งหมายของเรา เมื่อไปเจอบางสิ่งบางอย่างในโลกใบใหม่ มันก็มีเกิดอาการชั่งใจ เกิดอาการคิด คนเราเมื่อคิดได้ อันไหนคู่ควร อันไหนดีไม่ดี เราต้องไปผ่านอะไรมาเยอะ ไปเจออะไรมามาก แต่กว่าจะคิดได้ก็นึกลองนึกดูนะคะ กว่าเขาจะคิดได้ คุณอาจจะรักตัวเองแล้ว คุณอาจจะอยู่กับตัวเองได้แล้ว เผลอๆคุณมีคนเข้ามาพูดมาคุยหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เผลอๆคุณอาจจะมีคนใหม่ๆ พร้อมที่จะ support คุณแล้วด้วยซ้ำบางท่านนะคะ เนี่ยเขาเพิ่งอาจจะคิดได้นะ อ่า Queen ถือไม้เท้า แล้วก็นะคะเพื่อนๆ เขาบอกว่าคุณอาจจะเป็นคนมีเงิน มีหน้าที่การงานดี เขาอยากจะกลับเข้ามา อาจจะขอความช่วยเหลือ หรือเขาคิดว่าคุณมีเงินมีทองมีอะไรดี ที่ตัวเขายังอยากถือไว้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ หนึ่งถ้วยอะนะคะ The Star ชาวกุมลัคนากุม เนี่ยมันเหมือนไพ่ของคุณเลย มีคนอยากกลับมาขอโอกาสกับคุณนะ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ๆกับคุณนะคะ ไพ่ตรงนี้เขารู้แล้วว่าคุณรักเขามากที่สุด ดูแลเขาดีที่สุด ถ้วยที่มันล้นออกมาคือความรัก ที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาอะไรก็ตาม เขาก็บอกว่าคุณคือคือความ ความนิ่ง ความเย็นที่เขามี เขาคิดถึงคุณ support เขาดูแลเขาทุกสิ่งทุกอย่าง เขาอยากกลับมา อาจจะในวันเวลาที่เราสวย เราดูดี เรามีเงินมีทองมีอะไรเยอะแยะมากมายเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ เขาอาจจะกลับมาเพราะว่าเราดูแลเขาดีที่สุดทนเขาได้มากที่สุดที่ผ่านมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ถ้ามีปัญหาแน่นอนละ เขาอยากกลับเข้ามาเพื่อขอคืนดีนะ อืมนะคะ มาขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันบ้างคนที่มีประเด็นปัญหานะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง มาดูตัวเราก่อนนะคะ หนึ่งถ้วย The Strength The Sun ณตัวเราตอนนี้เราเหมือนเรามีความสุขแล้ว เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ อาจจะเริ่มมีคนใหม่ด้วยซ้ำ แต่ถ้าไม่มีแปลว่าในอนาคตคุณอาจจะมีคนใหม่นะ หนึ่งถ้วยมาขึ้นมาหลายรอบตกตำแหน่งอนาคตด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยมีอาจจะมีคนใหม่นะคะ แล้วตรงนี้ก็คือคนเดิมๆอาจจะวนกลับมาหาคุณได้ด้วยสำหรับบางกรณีนะคะ ที่จริงคุณมีความสุขแล้วนะ กับการเติมเต็ม กับการทำงานหาเงิน คุณมั่นคงขึ้น คุณรักตัวเองดูแลตัวเองสวย มีเสน่ห์ มีตัวเลือกทางเลือกเยอะ มีความสบายใจนะตรงนี้ด้วยซ้ำนะคะ มาดูกัน สองถ้วยนะคะ อ่า เก้าเหรียญ คิงถือไม้เท้า Wheel of Fortune The World หนึ่งเหรียญ สี่ไม้เท้าค่ะเพื่อนๆ คิงถือถ้วย โอ้เก้าถ้วย นะคะ ตรงนี้นะ มีบางคนนะคะ คนเดิมๆ คนเก่าๆ อาจจะเป็นเพื่อนเก่า สมัยเรียน สมัยประถมมัธยมเพื่อนเก่า นะ เพื่อนของเพื่อนนะคะ หรือคนที่คุณเคยคุย หรือคนที่รู้จักเคยคุย ห่างออกไปมีโอกาสได้กลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้ นะคะ กลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคุณนะคะ ตรงนี้นะ เก้าเหรียญ แต่ว่าตัวเรามีความสุขกับการเติมเต็มให้กับตัวเอง ตัวเราคิดได้แล้วนะ การที่เราจะรักใครสักคนทุ่มเทให้ใคร นะคะ ตอน ณ ตอนนี้เราบอกว่าเราต้องรักตัวเองก่อน เราต้องรู้จุดของเราว่าเรามีความสุขไหม ที่เป็นแบบนี้ไม่ใช่อยู่ทนหรือทนอยู่ คุณเหมือนตาสว่างแล้วคิดได้แล้ว คุณเป็น Empress แล้ว นะคะ อยู่กับตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเอง บางคนอาจจะวนกลับมานะคะ เพื่อนๆ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณแล้ว ว่าคุณจะเอายังไงในความสัมพันธ์นี้ อันนี้สำหรับคนที่มีปัญหามีประเด็นนะคะ แต่ทีนี้มาดูคนโสดกันนะคะ อ่า คนโสดนะคะ คนโสดนะคะ เป็นยังไงบ้าง โสดหมายถึงคุณไปจบกับใครมาก็ได้นะเพื่อน ไม่ได้ต้อง ต้องการโสดหรอก <laughs> หรือรักๆเลิกๆนะ เออ นะคะ เดี๋ยวหายไปเราก็โสดได้ หรือโสดจริงๆ โสดมานานอย่างนี้ถือว่าโสดจริงๆนะคะ มาดูกันนะคะ พลังงานนี้แน่นอนละคุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่ คนนี้จะเข้ามาในลักษณะเติมเต็มทางด้านการเงิน ทางด้าน support เรา เขาอาจจะเป็นคนที่อายุแตกต่างกับคุณนะคะ ตรงนี้เข้ามาในลักษณะเพื่อน ในลักษณะกัลยาณมิตรนะคะ อาจจะเป็นคนไกลคนต่างชาติก็ได้ หรือบางกรณีก็คือคนใกล้ตัวนะเพื่อนๆนะ คนคนนี้มีหน้าที่การงานดี แน่นอนเราเขาจะ support ดูแลเราเหมือนคุณแม่ดูแลลูกเลยล่ะคนคนนี้นะคะ ท่านชายอาจจะโชคดี แต่ถ้าท่านหญิงแน่นอนแหละนะคะ คุณก็จะได้เจอใครที่คนที่เขาจะฝ่าฟันต่อสู้เพื่อเรา อาจจะเป็นคนไกลคนต่างชาตินะคะ คนที่พร้อมจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเรา อาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะ เพื่อนๆช่วยเหลือ support เรื่องเงินเรื่องทองได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมคนโสด คนโสดนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต คุณจะสวย คุณจะดูดีมีออร่า นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาแน่นอนแหละ ความสุขความสว่างสดใส สิ่งดีงามกำลังรอเราอยู่นะคะ คนโสดจะได้พบรัก The Empress นะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาอย่างที่มินอ่านนะ มีโอกาสได้เจอ New Love มีโอกาสได้มั่นหมายแต่งงาน อนาคตข้างหน้า แต่ถ้าท่านโสด ท่านใดยังไม่เจอขอพลังงานไพ่ขอให้คุณได้เจอนะคะ เพื่อนๆนะ เป็น New Love คนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะคะ สิบถ้วยนะคะ คิงถือถ้วย หนึ่งดาบ เก้าถ้วย สองถ้วยนะคะ อืม หนึ่งดาบ สเตน นะคะ เด็กถือไม้เท้า <sighs> นะคะ มินอ่านตรงนี้ดีกว่า คนโสดมันถึงเวลาแล้ว คุณจะได้ประสบความสุขนะคะ สิ่งดีงามทั้งหลายทั้งปวงนะคะ มิน คุณจะได้เจอคนที่ใช่สำหรับเรา คนที่จะมาช่วยเหลือเกื้อกูล คนที่ประคับประคองกันและกัน คนที่กอด ความรู้สึกโอบอุ้ม ความรู้สึกแห่งจิตใจเราเวลาเราที่เราอาจจะลืมสิ่งที่เราเคยเจ็บปวด คนนี้เข้ามาเยียวยาจงรักษาความรักของคุณไว้นะคะ คุณก็ปักหลักกับเขาแล้ว คนที่ก้าวเข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไป คนคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มนะคะ ไพ่นี้มันหมายถึงสิ่งดีบางที บางท่านรักเพศเดียวกันรักได้หมดนะคะ ตรงนี้ นะคะ ความรักของคุณมันเป็นความรักที่เมตตาต่อกันนะคะ เข้ามาเติมเต็มหัวใจให้อบอุ่นนะคะ โอบกอดความรักด้วยความรักอาจจะอายุที่แตกต่างกัน คนคนนี้มีโอกาสได้มั่นหมายได้ถูกต้องตามประเพณีเพื่อนๆมีโอกาสอย่างนี้นะคะ เนี่ยไพ่ของคุณออกมาดีๆนะคะ อะไรที่มันเคยติดขัดมีปัญหานะคะ มันจะคลายทุกข์ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ คนเก่าก็อยากวนกลับมาถ้าใครมีปัญหาคนโสดคุณก็มีความรักที่ดีๆ ดวงชาวราศีพฤษภนะคะ มีดาวที่ที่เคยเหน็ดเหนื่อยได้โยกย้ายแล้วนะเพื่อนๆ มีแต่สิ่งดีๆนะในอนาคตตรงนี้นะคะ มาดูไพ่เลขเด่นเลขมงคลกันบ้างนะคะ ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ มินเป็นแค่แนวทางนะคะ มินก็ไม่รู้ว่าโชคลาภนะรัฐบาลท่านจะออกเลขอะไร นะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะ The Judgment เด็กถือเหรียญ บางท่านอาจจะเด็กนำโชค ลูกนำโชคให้ก็ได้นะคะ เก้า อ่านะคะ อ่าโอเคค่ะ คือ ใบเดียว <laughs> มีเลขเก้านะคะหนึ่งใบเนาะนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา อ่านอกนั้นนะคะ คุณชอบเก้ากับอะไร คุณก็ไปไปไป ไปจับไปตัดใส่เอานะคะไพ่ตรงนี้หรือเลขเดิมๆที่คุณ ที่คุณเคยใช้นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะอ่ะนะคะ หรือคุณอาจจะได้เงินก้อนนะคะเงินประกัน นะคะหรือเงินมรดกตกทอดนะคะมีคนช่วยเหลือเกื้อกูล กิจการงานค้าขายตอนนี้รุ่งเรือง ถือว่าอันนี้ก็คือโชคลาภของเราก็ได้ มาดูไพ่แนะนำกันไพ่จะแนะนำชาวราศีพฤษภยังไงบ้างนะคะ สิบเหรียญเพื่อนๆ โอ้ การเงินการทองมั่นคงขึ้น มีคนเก่าๆ คนที่ห่างไปมีโอกาสได้วนกลับมาจริงๆด้วยนะคะ เด็กถือไม้เท้า อ่าสิบถ้วยนะคะ เอ่อ นะคะ ถ้าคุณมีปัญหานะคะ เคยอยู่กันเป็นครอบครัว นะคะ เคยคบกันมาระยะยาวนาน ที่ผ่านมาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้พวกคุณห่างกันไป ความรักนะคะ เพื่อนๆ คือความเข้าใจ นะคะ คือความปองดอง อะไรก็ตามที่มันซ้ำๆวนๆเวียนๆก็แก้ไขนะ ถ้าอยากอยู่ด้วยกันนะคะ บางทีความรักก็คือเรื่องของเราสองคน คนอื่นอาจจะ เอาแค่มาคุยหรือมาฟังเป็นวิทยาทานอย่างนั้นก็ได้ แต่ไม่ต้องเอามาตัดสินใจในเรื่องของเรา บางคนมี ฝั่งผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่คุณพี่คุณพ่อคุณน้องนะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้พวกเรามีปัญหา ทั้งที่พวกเราก็มีอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ นอกนั้นมันโอเคหมด แต่ถ้าคนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักจากการเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรกันมาก่อน เป็นคนที่เคยคุ้นเคยกันก็ได้นะ เพื่อนๆมีโอกาสได้ ได้เต็มสิบถ้วยอะมั่นหมายนะคะ ความรักเริ่มนะคะ มีโอกาสก้าวหน้าระดับหนึ่ง มีโอกาสที่จะเหมือน engagement ก็ได้ มั่นหมาย การแต่งงาน การได้พูดเรื่องมงคลอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็น new love ของคุณก็ได้ ขอบคุณนะคะ ชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภ ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์มินอยู่ใต้วิดีโอคลิปนะคะ แอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามดูดวงกันได้เลยนะคะ แต่ว่าพร้อมที่จะต้องรอคิวนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าคิวอาจจะได้ สองถึงสาม วันเนาะนะคะ แล้วก็ต้องโอนจองล่วงหน้าด้วย แล้วก็ต้องดูดวงตามวันเวลาที่คุณโอนจองด้วยนะคะ เพราะว่ามินไม่ ไม่ไม่ไม่รับเลื่อนเปลี่ยนคิวทุกกรณีนะคะ ขอบคุณนะคะ ชอบช่วยกด subscribe แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ